สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะเป็นงาน 6 ตะกอและก็ 8 ตะกอค่ะ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ 100% ค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมผืนแรกนะคะผืนนี้เป็นลายกุญแจจีนค่ะพี่ๆค่ะงานผ้าหนาทอแน่นมากๆมีเชิงด้านล่างด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้8ตะกอค่ะ8ตะกอยกดอกเม็ดมะยมค่ะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนจะออกเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะม่วงบานเย็นชมพูบานเย็นที่สำคัญคือการทอสอดเก็บริมแบบโบราณค่ะพี่ๆค่ะลายผ้าตรงกลางจะเป็นลายกุญแจจีนสวยงามมากทั้งท้องผ้าทั้งท้องผืนนะคะพี่ๆค่ะจะออกเป็นสีน้ำตาลม่วงๆค่ะพี่ๆค่ะดูเชิงด้านล่างสวยงามมากเชิงด้านล่างจะมีเป็นริ้วๆแล้วก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 3,300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่2ค่ะเรายังอยู่ในงาน6ตะโกค่ะ เป็นการทอมือของไหมสุรินทร์ค่ะพี่ๆคะ ผืนนี้ค่ะเป็นลายกุญแจจีนจะเป็นท้องผ้าสีดำสนิทแล้วตัดด้วยลายกุญแจจีนสีเหลืองทองค่ะมาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆคะผืนนี้6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะยกดอกลายลูกแก้วแล้วก็เป็นลายกุญแจจีนสีเหลืองทองสวยงามมากค่ะพี่ๆคะมีเชิงด้านล่างให้พี่ๆด้วยค่ะเดี๋ยวอ้วนให้ชมเชิงด้านล่างค่ะนี่ค่ะเป็นเชิงต้นสนค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าดำสนิทเลยค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 3,300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่3ค่ะเรายังอยู่ในงาน6ตะกอผ้าไหมแท้ทอมือ 100% ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายเกล็ดเต่าลายโบราณเล็กๆสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆนะคะผืนนี้6ตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะยกดอกเม็ดพริกไทยที่สำคัญทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะพี่ๆดูลายค่ะลายเกล็ดเต่าจะเป็นลายที่มัดยากมากๆค่ะพี่ๆค่ะแต่คุณยายท่านนี้สามารถมัดได้เด่นคมชัดสวยงามมากท้องผ้าจะออกเป็นแดงเม็ดมะขามแล้วก็มีเขียวเหลืองแซมมาด้วยนะคะพี่ๆค่ะเชิงด้านล่างค่ะเป็นเชิงต้นสนหัวใจค่ะตัดด้วยสีเหลืองสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เชียร์ค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 3,300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่ 4 ค่ะ เรายังอยู่ในงาน6ตะกอค่ะพี่ๆค่ะผ้าไหมแท้ทอมือ100%ค่ะผืนนี้เป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆค่ะผืนนี้6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะยกดอกลายลูกแก้วลายนาคน้อยค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้เป็นตัวนาคน้อย แล้วก็ล้อมด้วยเพชรนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมาก งานผ้าหนาทอนแน่นๆค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะมีเชิงด้านล่างด้วยค่ะสวยงามมาก ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 3,300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 5 ค่ะเรายังอยู่ในงาน6ตะกอค่ะพี่ๆค่ะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ100%ค่ะผืนนี้เป็นลายน้ำเป็นลายโฮลค่ะโฮลทอสลับกับกริดเต่าค่ะเป็นแล้วก็เชิงด้านล่างจะเป็นเชิงต้นสนหัวใจค่ะท้องผ้าโดยรวมจะเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะเรามาชมกันใกล้ๆนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้6ตะกอค่ะ6ตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะแล้วก็ทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยค่ะผืนนี้จะเป็นงานทอสลับค่ะพี่ๆค่ะตรงนี้เป็นลายโฮลค่ะลายโฮลทอสลับกับลายเกล็ดเต่าค่ะพี่ๆคะเกล็ดเต่าแล้วก็โฮลแล้วก็เกล็ดเต่าทอสลับลายได้สวยงามมากค่ะพี่ๆคะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้กด5แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 3,300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่ 6 ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆคะผืนสุดท้ายเป็นงานรวมดาวลายรวมดาวค่ะพี่ๆคะงาน6ตะโกค่ะมีทั้งลายบันไดสวรรค์ลายนาคน้อยแล้วก็เป็นลายดาวกระจายนะคะพี่ๆคะสวยงามมากผืนนี้เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะพี่ๆคะผืนนี้6ตะโกค่ะ6ตะโกยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะและทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะตรงนี้จะเป็นลายนาคน้อยค่ะพี่ๆคะลายนาคน้อยทอสลับกับดาวกระจายแล้วก็มาเป็นลายบันไดนาคหรือบันไดสวรรค์นะคะพี่ๆคะท้องผ้าโดยรวมจะออกเป็นสี ม่วงกะปินะคะพี่ๆคะสวยงามมากผืนนี้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในงานลายรวมดาวหรือลายน้ำไหลนะคะพี่ๆคะกด6แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 3,200 บาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสะดวกโอนไม่สะดวกโอนทางอ้วนมีบริการเก็บปลายทางให้พี่ๆด้วยนะคะแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของอ้วนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ